วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของเนินนะครับเนินเนี่ยคืออะไรนะฮะเนินบนฝ่ามือเนี่ยคืออะไรเนินเนี่ยครูให้ความหมายว่าเนินเป็นเรื่องราวนะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตคนเรานะครับอยู่บนฝ่ามือนะครับบางคนมีเนินที่นูนที่สมบูรณ์นะครับคนพวกนี้ก็จะมีชีวิตที่ดีนะครับบางคนบอกเอ่อเนินแฟบนะครับเนินไม่สมบูรณ์คนพวกนี้จะมีชีวิตที่ตรงข้ามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนินคือเรื่องราวนะฮะในแต่ละเนินก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปนะครับเนินอาทิตย์ก็จะบ่งบอกถึงความสำคัญนะครับบ่งบอกถึงชื่อเสียงเกียรติยศและความโด่งดังนะครับเนินจันทร์ก็บ่งบอกถึงเสน่ห์นะครับคนอุปถัมภ์นะครับหรือเรื่องเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยฮะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างว่าเนินแต่ละเนินเนี่ยมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการที่จะดู ลายมือได้แม่นนะครับคุณต้องจำเนินให้ได้นะครับเราไม่ได้สอนให้คุณจำทุกอย่างเราสอนให้คุณจำแล้วเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณมีความเข้าใจเนี่ยคุณจะอ่านหนังสือก็คือลายมือของแต่ละคนเนี่ย ได้อย่างไม่ผิดนะครับและอ่านได้อย่างสนุกนะครับเพราะว่าหนังสือในแต่ละเล่มที่ส่งมาให้คุณอ่านเนี่ยในแต่ละลายมือเนี่ยจะมีลายมือที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของหนังสือพวกนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้คือความสำคัญของเนินนะครับ